สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไม้แบต Mizuno นะครับ ก็จะเป็นตัว Limited Edition นะครับตัวนี้นะฮะผมเคยรีวิว ตัวสีขาวชมพูไปละ เป็น ที่ Mizuno ไป X กับ Yaiba นะครับนี่ ชึง เดี๋ยวออกมาใน ก็จะมีไม้นะครับซองกำมะหยี่แล้วก็ จะมี คู่มือนะครับคู่มือ คู่มือ มีคู่มือด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Limited Edition นะก็จะมีสองตระกูลมี Altius กับ Fortius นะครับนี่ Fortius เนี่ยก็จะเป็น ไม้สายตระกูลบุกอยู่แล้วนะครับ Altius นี่ก็จะเป็นสาย Control and Speed นะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไม้กันเลยดีกว่านะครับ ตัวไม้ก็จะ มีนี่ตัว การ์ตูนยายบะนะครับ สี่ ยู หก นะครับ พี จี เอส นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะ สีดำด้าน แล้วตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นสีเงินเงินด้านๆเหมือนกัน คือสวยอะสวยหรูเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Fortius สามสิบสาม Quick นะครับเป็นสายบุกที่ control ด้วยนะครับแล้วก็หัวไม่หนักมากนะครับ Flex Medium นะครับ Head กลางค่อนไปหนักนะครับเกือบหนักนะฮะ นะครับถ้าเป็นระดับ ห้าระดับนี้ก็อยู่ระดับสี่แล้วนะครับ ธรรมดาครับเป็นไม้สายบุกนะครับก็หัวก็จะกึ่งหนักหน่อยแต่พอผมจับดูเนี่ย เขย่าเขย่าดูเนี่ย หัวไม่ได้หนักมากนะหัวไม่ได้หนักมาก นะครับ แล้วก็มีลายนะครับเป็นสีเขียวลายตารางนะครับ อันนี้ก็จะเขียนนะครับยายบะนะ ดูความสวยของไม้นะครับ ตัวไม้เป็นไม้แบบเซาะร่องด้วยนะ เออไอพวกเฟรมที่มันเซาะร่องลงไปอย่างเงี้ยนะครับจะมีความทนนะครับแล้วก็ รับน้ำหนัก การขึ้นเอ็นได้เยอะนะครับขึ้นเอ็นได้เยอะ ไม้พวกที่มีเซาะร่องเซาะร่องอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นแบบ แข็งอะเฟรมแข็งเลยล่ะนะครับเฟรมทนแข็ง ตัวนี้ตามไม้ไม่ได้บอกนะว่าขึ้นได้เท่าไหร่แต่ว่า สามสิบ สามสิบห้าเนี่ยสบายสบายนะครับ ไม้มิซูโน่นะฮะ โลโก้สีขาวนะครับ นะฮะ นะครับก็ใครสนใจตัว Limited ตัวไหนนะครับก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Prime Sport วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Mizuno Fortius สามสิบสาม Quick Yaiba นะครับเป็น Limited Edition หมดแล้วหมดเลยนะตัวนี้หายากมากนะครับวันนี้สวัสดีครับ